มาครับพี่น้องมันชิวก็ได้ดอกแล้วครับซอยจุ อันนั้นคือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไข่รังของงูนะฮะ อืม น้องเหนียวเยอะพักกี้ดู พักกี้มันบดไม่ช่างพักกี้ พักกี้หมูยออ่ะ ไม่ช่างอ่ะ น้ำปลาอ่ะ สงสารนี่นะ โอ้ฮะ หิวครับพี่น้อง ขายไก่ย่างมาทั้งวัน ได้กำไรได้กำได้กำไรไม่ละสิบบาท นะ อืม มาครับพี่น้องพหิวก็ มาจมหองมาไม่ใจนะ
กำจูมามาวะมาเอา
อืมอร่อยน้ำขมน้ำเสียบก็ไหมฮะ สุดยอด เออเพิ่งมีหอนสองสามเมตรก็ลิงก่อนนะ อืมนะครับพี่น้อง คือตับหวานนะครับตับหวานอ่ะตับหวานสดๆอ่ะมันบกกินแล้วมันจะละลายเข้าในลิ้นเราครับเนี่ย นี่เลย อืม อร่อยมากๆ แล้วใจเป็นมาเรียนมันก็คืออ่ะ ไม่ไม่ใช่ออกกล้องไว้ไหมฮะแต่ว่าบกกินเนี่ยมันได้ไง เห็นชัดว่าครับพี่น้องเนาะ อืม อะไร คือเป็นแบบว่าดีคมๆจริงนะครับเนี่ยฮะ ชุบเข้าไปครับ อืม อืม กระเทียมสด เมื่อย้อนหมักทั้งพ่อนะสวยมาตำส้มตำหรอก เสียว ขมและใจมากครับแบบ ใส่ไปนิด มันจะบอกให้พี่น้องว่า คือเรากินที่เราชอบนะมันอร่อยจริงๆอ่ะมันเสียบเนี่ยมันนัวฮะดู อืม อืม เหลือ ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวแล้วก็ทุยตับสดนะฮะ อืม สวยอะ beautiful อร่อยอร่อยสุดยอด ตับสดสดแจ่วดีขมขม ใส่ข้าวคั่วหอมหอมครับ เต็มเต็มฮะ ปลาลูกของกูตัวมั้งไง อันไปขายของกูตัว อันไปขายมันก็ต้อง ฮะ อันตอันอันย่างเนี่ยมันก็ต้องละ อือหือ <laughs> มามาไหวๆกูเมนเนี่ย อืมด้วย เปิดลิกินทุกวัน กินน้ำเหมือนว่า มันมุ่นเข้าไปในดินเลยอร่อย นะครับพี่น้องกระเทียมสดเลยนะ อืม พอค่ะเที่ยวเคทีวีเอ้ย เป็นมันจะเหลือมีสาวๆมานั่งกินอยู่นั่นเรา มาไปเที่ยวคาราโอเกะไหมเขาบอกว่าคาราโอเกะอยู่ไหนเขาบอก เขาเป็นคน เขาเป็นคนโสดอะเป็นคนเมืองตุงอ่ะ เมืองตุงเมือง เมืองเจอซี โสดทั้งสองคนเลย สดสดไม่ได้ตั้งใจสดแบบกระปิดกระปอยอ่ะบางปอกก็สดบางปอกก็สดตั้งนั้นอ่ะ <laughs> บางปอกก็รถเลี้ยวบางปอกก็รถเลี้ยวให้น่ะนะ แต่เป็นกำไต้นะของมันวันนั้นนะเปิดวันว่าก็วันนั้นก็น้อง อ่ะขอกินแค่ข้าวอีกนึงนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะถ่ายวิวให้พี่น้องดูนะด้านหลังนะ แล้ววันไหนมนก็ขายไก่ย่างหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่ามนขายถูกไง ใครๆก็มากินบางคนเขาก็มีครอบครัวก็ซื้อไปกินที่บ้าน ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านใหม่ร้านก็ไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่าสึ่งมากกว่าแบบเจ้าเจ้าไหนเป็นห้องสึ่งเยอะนะเป็นห้องไอ้สังคมนะ มันจะลั่น มัน <laughs> จะเสียงมันห้อง ก็ ก็เหมือนที่มนเขียนว่าที่ถอร้านที่ไม่มีอะไรเลยไง แต่ไม่ไก่ย่างรับรองอร่อยแน่นอนครับถ้าเกิดใคร ใครอยากจะชิมก็แวะมาแต่ว่ามนจะปิดร้าน <laughs> ปิดร้านก็ไม่ใช่หรอก มนจะไม่ขายสักสองสามวันอ่ะแล้วก็จะไปทำโซนวันนอกก่อนแล้วก็ค่อยมาขาย ถ้าเกิดว่าขายมนก็จะอัปเดตก่อน เดี๋ยวกำเฮาไล่ไล่ไลฟ์สดจ้อมกันนะ อยู่ในในเฟซบุ๊กที่ไหนวันนั้นก็น่า สองสาว อืม โอเคครับ แล้วมาเจอกันในเฟซบุ๊กนะ จะไลฟ์สดรู้ว่า สองสาวคนไหนเขาโสดจริงหรือเปล่า เขารอดเลี้ยว เขารอดเลี้ยวเต้ๆหรือเปล่า เขารอดเลี้ยวเต้ๆห้าในเขาถามเขาด้วยเนี่ยค่ะเนาะ เขาหันกำไตว่า โอเคครับ ไปกันเลยนะ ใครหันหน้าเขาเนี่ยใช่ไหมครับ อืม โอเค ฝากติดตามในยูทูบเลย แฟนเพจชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ ขอบคุณครับ